นี่ครับรถเข้ามาใหม่ครับอีกหนึ่งคันนะครับ มาส่งผู้ให้เดี๋ยวรถแมวโอ้ คุณนะ ไป เดี๋ยวผมไป สัมภาษณ์คนขับครับพวก ระบบเครื่องเกียร์ช่วงล่างระบบเบรกนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ก็ มีรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถมินิบัสนะครับ ทรงยังไงไม่รู้เลย น่าอยู่ราวๆหกเมตรนะครับคันนี้ สูงปิดเลย นะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนขับครับ ว่าพวกเครื่องระบบเครื่องระบบเบรก เป็นยังไงนะครับมา ระบบเครื่องเป็นยังไงครับ
เครื่องแน่นดีครับ
เครื่องตัวไหน
เกียร์ไม่เกียร์ไม่มีปัญหา
ฮะ
สวยครับ
เครื่องยัง
เออเนี่ย
ฮะ ดับเบิลยู โอ ขับมาจากไหน
เอามาจากเรนูครับ
โอ้ขับมาจากเรนูนครนะครับนครพนม นี่ครับ โอ้แสดงว่าติดป้ายขายนานแล้วนะครับเนี่ย รถคันนี้ นี่ครับ สูงครับคันนี้สูง อ่ะเทียบกับร้อยสิบห้านะครับเดี๋ยวมาค่อยดูไกลๆครับ นะครับ ขับมาเลยครับเสียงนิ่มๆเลยครับเนี่ย นี่ครับ คานหน้าเฟืองท้าย ดูครับ ผมก็ไม่ค่อยเคยเจอครับรุ่นนี้ของแปลกครับ เครื่องนิ่มเลยนะครับ ข้างหลังเครื่องแงเป็นเครื่องโตโยต้านะครับเป็นโตโยต้าอะไรไม่รู้เดี๋ยวอ่ะ เดี๋ยวค่อยมาดู รายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับ เราข้าง ฮีโน่นะครับเป็นฮีโน่ทูโชนะครับ ตัวนี้ใครหาไปประกอบดัมก็ ติดต่อมาได้ครับช่วงล่างนะครับ นี่ครับ โอ้คัสซีใหญ่นะครับ นะครับคัสซี ดูเครื่องครับ เนี่ยครับตุ๊กตาเนี่ยครับ อ่าอันนี้รถเข้ามานะครับรายละเอียดยังไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ อ่าได้ยินข่าวว่าเป็นรถ ทูโท่ห้างแท้เลยนะครับตัวนี้ มาเดี๋ยวไปดูเครื่องครับ อ้าวโอ้โหขึ้นระวังลง อ๋อนะครับขึ้นแล้วต้องระวังลงนะครับรถคันนี้ อ่าคนลงก็ระวังขึ้นนะครับ โอ้รถแอร์นะครับ โอ้โหมีเก้าอี้ เนี่ย เก้าอี้เด็ก โอ้ นะครับพวงมาลัย เป็นของทูโท่เลยนะครับตัวนี้ ใครหาไปประกอบดัมติดต่อมาได้เลยครับผม อันนี้ หรือว่าจะไปใช้งานนะครับ แอร์เย็นนะครับแอร์ ข้างหลังก็ น่าจะมีการ เตะตัดขาแล้วนะครับ โดนรื้อแล้ว อันนี้น่าจะอยู่ประมาณยี่สิบที่นั่งนะครับ ไม่ยาว ไม่เกินยี่สิบห้าที่นั่ง รถขับมาสดๆร้อนๆเลยครับ มานะครับ ไฟหน้าปัดจี
เกียร์เกียร์ดูโท่เลย
พี เอสมีนะครับ
เกียร์เกียร์ดูโห่เล่น
นะ ทูโท่
เกียร์ฮีโร่ดูโท่เล่น
อ๋อมันเป็นรถทูโท่
ว่ามันมันบ่เป็นเกียร์ อะไรเล่น
นะครับดูเครื่องยนต์ครับ โอ้ เป็นเกียร์
เดี๋ยวรถเมียมเล่น
เกียร์ทูโท่นะครับ เครื่องเทอร์โบ
เครื่องเทอร์โบ
อ๋อเป็นเครื่องเทอร์โบ ดับเบิลยู โอ สี่ ดี เทอร์โบนะครับตัวนี้ อ่า มีอินเตอร์ไหมเนี่ย เดี๋ยวดูอินเตอร์หน่อยครับผมว่าน่าจะมีอินเตอร์นะตัวนี้นะ อ๋อมีอินเตอร์นะครับนะสายอินเตอร์เข้าไปนะครับ ผมว่าน่ามีอินเตอร์แน่นอนเลยครับตัวนี้ อ่ะดูคอมแอร์ครับคอมแอร์แปลง เครื่องเกียร์ดีเลยครับผม ใครหาไป ทำรถดำก็ติดต่อมาได้ครับผม กับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ เบอร์โทรก็เดี๋ยวให้ใต้คลิปเลยนะครับ ภายในก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ ทรงไหนนะครับภายในก็จะประมาณนี้ครับ รถสูงนะครับ ฝนกำลังตกลิน เอามาดูคัสซีข้างหลัง นี่ครับ ประกอบดัมแจ๋วเลยครับมี อ่ะแหนบช่วยแล้วครับ โอ้ข้างหลังเป็นปลายเล็กนะครับปลายเรียว ตัวนี้เป็นข้างหลังปลายเรียวนะครับโอ้โหฝนตกครับ ฝนตกแรงเลยครับ เดี๋ยวมาดูเครื่องแอร์ครับ โอ้เปิดไม่ได้ครับ นี่ครับเครื่อง เป็นเครื่องโตโยต้า ไม่แน่ใจนะครับว่าเครื่องตัวไหนนะครับ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอ้ลายตา ดูเฟืองท้าย นี่ครับ โอ้เฟืองท้ายใหญ่ๆเลยนะครับ ยางก็โอเคครับ โชคเชิร์กก็ยังไม่มีซึมนะครับ เป็นปลายเรียวนะครับตัวนี้ ท้ายจะเรียวนะครับนะครับ ซีเล็ก แต่ข้างหน้านี่ใหญ่นะครับ ข้างหน้าจะใหญ่เดี๋ยวมาดูช่องนี้ดิ เบรก อ๋อเบรกลมธรรมดานะครับ นี่ครับถังน้ำมัน เปิดเข้ามานี่โอ้โหเห็นหมดทุกอย่างเลยนะครับเนี่ยในรถเนี่ย นะครับ อันนี้ถังลมอะไรเนี่ย ถังพักลมเหรอ นะครับกองก็เป็นกองของทูโท่เลยนะครับ เดี๋ยวดูช่องนี้ดิ เฮ้ย ตัวนี้ให้ได้หัวหน้า อันนี้นะตัวนี้ เกียร์ไม่หลุดไม่ดอนไม่หอนมาหาเนี่ยครับ โอ้พ่ออันนี้ตรงนี้พ่อพักน้ำนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยถังอะไรเนี่ย ตัวนี้เป็นลมดูดธรรมดานะครับไม่ใช่เบรกทิฟฟี่ นะครับ หม้อลมสองชั้นนะครับหม้อลมเบรก มีเบรกมือ ภายใน พวงมาลัย power ไหม พวงมาลัย power ไหมเนี่ย พวงมาลัย power นะครับเดี๋ยวให้ดูครับ นี่ครับพวงมาลัย power นะครับ เดี๋ยวให้ดูแผงอินเตอร์นะครับ นะครับแผงอินเตอร์เล็กๆนะครับ แผงอินเตอร์ นะครับ โอ้โห เดี๋ยวมาดูหมายเลขคัสซีกัน น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ หมายเลขคัสซีน่าจะอยู่ฝั่งนี้ ยางใช้เป็นยางเจ็ดห้าศูนย์นะครับ ขอบสิบหก ไม่หมายเลขคัสซีไม่เห็น น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับติดล้อฝั่งนี้แหละว่า อ่ะเดี๋ยวค่อยดูนะครับ มาดูกรองอากาศ ตรงนี้ที่แขวนยางอะไหล่นะครับ นะครับกรองอากาศ คัสซีสวยครับ ฝั่งนี้ดูเลยเนาะ อ่ะก็จะประมาณนี้ครับผม ถ้าใครจะไป วิ่งนักเรียนก็ไปบูรณะหน่อยครับสีก็เริ่มแตกแล้วครับเป็นรถจอดนะครับ จอดนานครับ นี่ครับ เหมือนรถขายยาเลย คันใหญ่ คันสูงนะครับแต่ไม่ยาวนะ เดี๋ยวถอยเข้าไปเชือดนะครับ ใครหาไปใช้งานก็ด่วนๆเลยครับ ไป ขอบคุณนะครับการ ที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เพื่อไม่พลาด คลิปดีๆนะครับเดี๋ยวมันมีมาเรื่อยๆนะครับ ศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับ นะครับอ้าว เงียบเลยครับเสียง ตัวนี้ใครหาไปประกอบดั้มก็ติดต่อมาได้ครับ นะครับ ทรงแปลกๆนะครับสูง สูงน่าจะอยู่ประมาณสองเมตร หกสิบ น่าจะได้นะครับ คันนี้ ไป คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ